สวัสดีค่ะ แม่ยายติ๋มพาเพลินคือเก้าหมอแคนสุดใจคือเก้า <laughs> ทุ่งใต้เหมอิ่มเอมความสุข โอกาสดีพี่น้องเอ้ยมันม่วนพี่น้องขันออกมาทุ่งใต้เหม อากาศก็ดี ดีพี่น้องโอ้ย เถียงหมอลำมาสาเฮือนหมอลำมาสาให้ว่าจังสันซะพี่น้องมีกกโพเด้อ เออมีกระท่อมอยู่หันบอนสิเขามาเถียงหมอลำมาสาพี่น้อง คันอยากมาหาหมอลำมาสาเอ้ยคือหอดหมอลำมาสาเด้ ไปยามหมอลำมาสากันนะแม่ยายติ๋มมีกกโพเด้อพี่น้องอย่าลืมตำบักฮุงเด้อ แม่ยายติ๋มนี่มักตำบักฮุงเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าลืมตำบักฮุงเด้อพี่น้องเด้อ เออ คันบ่ตำบักฮุงมานำกะเอาหน่วยมันมาพี่น้อง มาใส่ปลาแดกแม่ยายติ๋มปลาแดกแม่ยายติ๋มแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องใส่ตำบักฮุงบ่ได้ปรุงบ่ได้แต่งพี่น้องโอ้ยสุดยอดแม่ยายติ๋มตำบักฮุงมักตำบักฮุงเด้แม่ยายติ๋มแต่ว่าคันพี่น้องมายามเอ้ยคือเห็นแม่ยายติ๋มเว้าอยู่นั่นแหละตำบักฮุงตำบักฮุง <laughs> เด้อพี่น้อง มื้อนี้ กะพ่อแม่ยายติ๋มคือเก่าหมอแคนสุดใจคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะดีได้พี่น้องได้พ้อกันเนาะพี่น้องเนาะสนั่นเพิ่นจังว่าเนาะสิบปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นกันเทื่อนึงเข้าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเทื่อเดียวสิบปีลำเศร้าปีลำข้วยดำจังลงทงตั้งแต่เฟื่องบ่แห้งจะไปหลี่อยู่ใสพี่น้องเอ้ย แต่เป็นสาว สมาบ่เห็นกันพี่น้องแม่ยายติ๋มเฒ่าเลยเด้พี่น้องหกสิบเจ็ดปีแล้วเด้หมอแคนก็หกสิบหกปีแม่ยายติ๋มหกสิบเจ็ดปีไปนำกันตำต่อตำต่ออยู่ศรีสะเกษแต่กี้พี่น้องโอ้ย โอ้ยสมัยค่ารถสองบาทจะแต่ขี่เอาว่าซั่นเออ สองบาทขี่จนเมื่อยจังว่ามื้อนี้มาพ้อกันดีเนาะพี่น้องเนาะหมอแคนสุดใจคือเก่า อ้าวฟังเกินซะก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คนเฮานี่ถ้าฮักกันเข้าแล้วเห็นหยังกะคิดฮอดคันสั่งกันเข้าแล้วเห็นหน้ากะว่ามา มนุษย์ใต้โพฟ้าสารพัดแต่สิเฮ็ดมีเหตุผลกลเม็ดเหมือนนันพันเลียวคิดว่าดินกับฟ้ามันไกลกันบ่ยาเมบาดฟ้ากันแม่แม่นสิอยู่ไกลไกลปานนั้นกะว่าไกล ยามฮักกันอยากให้อยู่ใกล้ๆบ่ให้ห่างพ่อแม่เวียกหรืองานกะบ่เฮ็ดกะว่าดีทั้งนั้น คันมาสั่งกันแล้วเห็นหน้ากะว่าโคคันเห็นโซกะว่าห่วยเห็นควายตู้ว่ากะปอ ม เห็นผ้าไหมว่าผ้าอ้อมเห็นเสื้อไหมว่าเสื้อดำแหวนทองคำก็ว่าเป็นแหวนเก ฮักกันแล้วเฮือนเพก็ขึ้นนั่งแม่นผู้พังพังฟ้าก็บ่ได้แอมปานนั้นก็ว่าดีได้กินหยังจังสี่ก็เที่ยวแบ่งเที่ยวปันกินน้ำกันก็พริกปลาแดกแกงแรงเศร้า ยามกินเหล้าให้ใดก็คิดทอดคันบ่เอิ้นผู้นั้นสาแล้วแม่นบ่กินแม่นสิโกกจะกินก็ยังแบ่งกันจุดสูบน้ำกันกะกกกะเรามีแห้งย้อนตั้งแต่ง้อยคนขี่ก็ยังง้อยคนงายามสิไปสิมาคันบ่เอิ้นผู้นั้นสาแล้วแม่นบ่ไป ยามอยู่ไกลก็เว้าม่วนส่วนขันยามเมื่อมาหากันก็ซื่นบานหานหาวเอิ้นกันมากินข้าวปลาสูนเศร้าปิ่งกี้บัดมาโกยขึ้น พะเนิมเอิน แม่นหมู่กัน บ่ได้ลุง เอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อ บุ้ยเป็นไดพี่น้อง สุดยอดหมอลำมัสาคุ้ยขี่มันก็เงื่องหางเอาเองแหละเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ม่วนบ่พี่น้องหมอลำมัสาพันวงหมอลำมัสาภูทาลินพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้มาพ้อพี่น้องอีกแล้วเด้อ มื้อนี้สิเว้าเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเรื่องใด คนกินกันพี่น้องโอ้ยแต่ละบ้านคือสิมีอยู่ในแม่ยายติ๋มว่าเนาะพี่น้องต้องมีคนกินกันมันกินแบบใดพี่น้องกินกันมันปาดกินคืองัวคือควายนี่บ่พี่น้องฟังมื้อเด้อบัดนี้หมอลำมาสาสิเว้าให้ฟังเว้าเรื่องคนกินกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยละน้อ ละนวล เอ้ย เออเว้าเรื่องคนกินกันไรทากินกันอย่างสง่ากินได้กินดีกินได้ทุกวิธีไรเสื่องไรว่าเนื่องจากความสลาดไหวผิดไผมันคิดเป็นเถ่าทิศพันกินลุงคำไผ่พากันไปซื้อไก่ไข่ส่งอำเภอที่แรกก็บ่เผือน้ำกันหลอดหลอดได้กำไรแล้วถอดแจกแบ่งปันกันแบ่งให้เท่าถึงกันร้อยสามร้อยสี่บ่ได้ปลุกได้ฮีบาทเปียอัตตาบัดที่หลังโตมาร่วมกันซื้ออีกเสื้อกันแล้วว่าบ่ลุกบ่หลีกทอใดทอกันจัดให้เท่าทิศพันเป็นคนไปส่งลุงคำไผ่ติดธุระไปทงฟันในเสาซานเท่าพันดอกโครงการไว้กินสองร้อยบาดกลับมาบอกว่ากำไรหน่อยบ่สมมากสมไม้เทื่อนี้ไก่มีหลายเหลือทนจนดัง บัดเวลาไปสั่งไก่ออกสามโลอันนี้เฮากับตูเบากันความซื้อราคาลงมือมือเข้านี่ต้องตายโหลดบ่เหลือมาหลายเหลือมาหนึ่งร้อยได้มาแล้วก็ปล่อยจกออกปันกันกี่ได้ลุงเดพันได้สองร้อยกัวลุงคำไผ่กับบ่คนบ่ครัวได้แล้วเสยไป นี่ละคนกินไตกินได้ทุกหอมคิดว่าเท่าจังคองกับลุงจันบัวพากันไปซื้องัวสองตัวมาขามาใส่บุญบันทาบุญบังไฟแสนไปขาอยู่เป็นเป็นกลางเว้นแจ้งแจ้งพ่อปลาแล้วขอแบใส่หุ่นไผมันละเจ้าของเอาสันหมกไว้ขี่โพน ยังกะเกี้ยงคนโลนหลดบ่มีไผเห็นคนกินกันกลางเว้นเป็นตาหนาเงือดเหลียวบางคนเถิดเถิดจักไผเป็นไผจะซ้อยตับซ้อยไตขั้นหน้าขั้นนอกว่าแต่ลอกนางออกซ้อยโมมทันทีเท่าจันบัวกับถือพวงบีไปผูกไว้ตาอันนี้เฮาเอาข้าผู้ออกเงินไปนอปะเท่าจันใสเอาบีไปเสื่องโหลดบ่มีไผพบร้อยหลับกับหนีเมื่อทะโงหาบียังเตกะตาแม่นมาขาบเข้าป่าพุ่นบ่หรือใดที่แท้เท่าจันใสกินบ่หูเมื่อเกินว่าบ่พ่อเสือพวกมนุษย์ทำมอยกินกันได้ไรปล่อยพวกเพื่อนพวกภัยผู้มันเป็นผู้ใหญ่หรือพวกกำนันพวกนี่แห่สำคัญกินพันกินเหมือนเห็นกำนันบ้านบืนบ้านโคกศรีลากินเรื่องให้เรื่องหน้านำลุงน้ำป่าว่าแต่ผ้าผมสู่เห็นที่ได้ทาจกเงินให้ล่วงหน้าผ้าสู่เจิดเดาการปากเบ้าบ่ไปพอกับนั้นโหลดบ่มีทั้งดันโดนย่อมไว้เฝ้ากินยางเขาเด้อป้าความหน้าความไห้กำนันกินพวกไผ่ที่ได้ย่างหรือซึ่งกินได้แม่นเดากินทั่วเท่าลอยเลี่ยมพันลายเกินอะไรแนวกินบ่อาจขลาหน้าได้ยาผัดกินล้านใบตามจะละเลี้ยงมอนยาพระหลานเลี้ยงมอนไหมได้หมื่นปลาย มอนนั้นแม่นลูกไผ่เป็นผู้หาเล่มพอทั้งเก็บทั้งเกลือเหือไหลไข่ย่อยบาดเทือปันไม้หน่อยไม้ข้อไม้กอมยาวไหลกว่าไผ่ตามได้ผ่านมาคนกินกันทุกตัวนาปูยาก็คือกันลูกเคยดันเต็มที่ให้หน้าตากานักเบามาเคยสู่คุดทู่ตันหองฝนที่ตกฟ้าห้องบ่มีได้อยู่หนาวเคยและไผ่ต้องเฝ้าข้าไทยไทยนาได้เข้ามาสองเกียน แม่เฒ่าเอาซ้ำลอยเพิ่นผัดมีความหอยว่าจะบอกเรากินเบิดจังมาเอาอีเด้อสูลูกแก้วเบิดแล้วบ่ลำคอยผู้ใหญ่กินผู้น้อยเราสิจอยโซ่ตายยิ่งใส่สาวกะเรากินกันซ้ำเบิ่งเบิดคำลงไตกินไตบ่หูเมื่อเป็นตาเสือเบิ่นเว้ารับรองฟ้าผ่าหัวบ่มีตัวเขาเว้าซ้ำบ่อยเว้าอ้อยบ่ได้กินแล้วจ้อยมีมาอย่าขี่หนีกินดีหลีเนาะป้านั่งจากเกียนแมนแม่ป้าท้องลุงแทนยังกินกันสู้มือเดือไว้ตั้งแต่หำ แมนคือความแม่ยายติ๋มว่าบ่พี่น้องคักมันแม่ยายติ๋มว่าคู่มือเพิ่นกินกันก็กินแบบนี้พี่น้องคล้ายๆว่าคือบ่ซื่อสัตย์ต่อกันน่ะนะพี่น้องเนาะเออคันซื่อสัตย์ต่อกันบ่เป็นหยังสมมุติว่าไปขายนั่นขายนี่เออจะบ่ไปดอกว่าซั่นข้อยสิไปขายเองเออคันถามหาบิลไสละบิลมันเสียแล้วเพราะว่า <laughs> มันกินกันแบบนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละบ้านแม่ยายติ๋มว่าคือสิมีอยู่เด้เนาะพี่น้องแต่ว่าคันซื่อสัตย์ต่อกันบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยถูกต้องของกันมีเท่าใดกินนำกันปันกันนั่นน่ะพี่น้องบ่ตัวกันบ่ต้มกันน่ะนะพี่น้องเพิ่นเอิ้นคนซื่อสัตย์ต่อกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เว้าแล้วคนกินกันบัดนี้ลำม่วนๆให้พี่น้องฟังสักกันเด้อเดินก่อนม่วนๆบัดนี้เดินธรรมดานี่ล่ะพี่น้องบัดนี้เนาะบัดนี้สิลำก่อนเกี่ยวเด้อพี่น้องบุ้ยแม่ยายติ๋มคือเห็นสมัยเป็นสาวเนาะ <laughs> ไปลำบุ้ยเกี่ยวผู้บ่าวเลาะห่านพี่น้องอ้าวบัดนี้สิเกี่ยวผู้บ่าวเลาะห่านเบิ่งเด้อเป็นพี่น้องเอ้ยเอ้ยเกี่ยวทั้งชัยภูมิบ่ล่ะมันจะม่วนเนาะ แม่นว่าโนนะกะฟังสายเกี่ยวสายเกี่ยวไปเกี่ยวแกละไม่พอพระไทยแล้วนอบ่คองสอนผู้ใดเกี่ยวใกล้ใกล้เกี่ยวใกล้ใกล้แล้วละมาละไม่ผิวสักกะซิวมาเห็นสักกะสินลงหมอยสะบีสะบอยลบไปลงเลงลงเลงเป็นนันเด้อเป็นตะเพ่งตาเพื่อละเมื่อบาดาสิงหอยตัวตัวตัว ตัวตัวอย่าปล่อยอยู่นอนเปสิเสมาตามแขมแค่แจหัวในกันบัวบานฟางกลางหนองเอ้ยบูลมนั่นเด้อลมมาพัดย่อเปียกแยงการปืนใบงามเด้เพียงเด้เพียงเด้พี่งามพระเทพทอนได้พระอินทร์ปนลงมาอานิจาคนงามอารามตาสวยกูพระจันทร์โทถึงฟ้าอีพ่อดวงดาราบ่คือหน้าอายองโอ้ยเด้พี่วาสนาสมบูรณ์โดดพ่อยิ้มหน่อยหน่อยพอให้น้องลำดูยิ้มหยอกสู้ยิ้มหยอกสู้ทำท่าผืนพื้นเสียตานั่งเมินบ่พี่ชัยพ่อมอยยิ้มเนเถิดพ่อหนูน้อยยิ้มน้อยเวลาจะลำบุญตาพ่อมหาเสน่ห์บุญตาพ่อมหาเสน่ห์หอมดอกเสน่ห์เตโอเสน่ห์อ่อยลมสมใสยิ้มฟันจีมเขาที่มาผู้ดีโพแท้แล้วแล้วคิดจังดมหอมกลิ่นดมลมพัดมากาย กลิ่นดมลมพัดมากายซ้ำมาคือหอมหลายผู้แต่นอนออมเนี่ยขอดมสองแก้มแสมดูจักหน่อยโอ้ยเด้พี่สมาหอมแทละซ้ายมาโพดแทละอายขอใบแน่อมจะจมเข่าบนนอนหอมดอกซ้อนกลิ่นมารีฟันตัวสั้นเจกสันลำพึงสองไหล่ของคุณนะกะถึงทำให้ฉันคำหนึ่งถึงผู้ชีวาใบหน้าของคุณนะก็สวยผมเป็นมวยเก๋เก้านาลี โซโซเหมือนดอกจะปีโซโซเหมือนดอกจะปีขอหอมสักทีขอจูบสักทีขอกอดสักทีจะได้ไหมพ่อบุญมือพนังน้อยบ่บังข้อสิได้หัวมือพนังน้อยบ่บังข้อสิได้หัวบ่บังข้อสิได้รวมเพียงพ่อแต่ตาแก้วดอกฟ้าก็จะเด็ดมาดมดอกฟ้าก็จะเด็ดมาดมตัวฉันไหมมาจะได้ชมตัวฉันไหมมาจะได้ชมเพียงจะเด็ดมาดมเด็ดเด็ดมาดมกว่าจะเอื้อมไม่ถึงสวยแท้สวยจริงยิ่งดูยิ่งหล่อใครหนอจะมาเหมือนคิ้วโขงไข่กับวงเดือนคิ้วโขงไข่กับวงเดือนหาใครจะมาเหมือนสมเจ้าเสียแต่เกิดยังคนหรือบอระบือบ้านไทยคนหรือบอระบือบ้านไทยหาใสกับบ่พอคือเจ้าผู้สวยหาใสกับบ่พอมาพี่จัง สีหน้าทุ่มตุ้มน้องแม่นา ขอนี้ เป็นไรพี่น้อง <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ยายติ๋มพาเพลินให้เด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ